คลิปนี้เราจะเรียนสำหรับโรคกระดูกสันหลังคดนะครับ นี่นั่งแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแขนอยู่นี่นะครับ ยกสะโพกขึ้นและวาง อันนี้เรียกว่าโกมุคาสนะ ยกแขนขึ้น เราจะฝึกโยคะทุกวันนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงที่ดีมากด้วยพาชวโกมุคาสนะ แขนขวาขึ้นอ่ะค่อยๆ ไปเดินซ้ายนะครับหายใจเข้าออกปกติใช้สปริงเทคนิคได้เลย ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ โอเค เปลี่ยนขาโกมุคาสนะพาชวโกมุคาสนะยกแขนขึ้น โอเค อันนี้ขาขวาข้างบนนะครับ ไปเดินขวาเลย โอเค อยู่นี่เลยประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับหายใจเข้าออกปกติและทำสุริยนมัสการจันทรนมัสการทุกวัน ใครไม่รู้ โอเค add ไลน์ทักแอดมินเราจะให้คุณวิธีนะครับ คุณจะฝึกโยคะและทำให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้สำคัญมากๆ แชร์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
กินตรีฟลาบูสเตอร์ด้วยทำให้ร่างกายแข็งแรง add ไลน์สั่งได้เลยนะครับวันนี้